ขออนุญาตถามอาจารย์จากใจของอดีตผู้ป่วย แล้วก็ไม่อยากกลับไปเป็นมะเร็งอีกแล้ว
อืม
เราเห็นได้เลยว่าเทคโนโลยีทันสมัยมากเราเหมือนทุกประเทศเลยลงทุนเยอะมากๆมหาศาลกับการ
อืม อืม
เอาชนะมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์ทางยาทางเครื่องมือต่างๆ
อืม อืมอืมอืม
แต่อาจารย์ขาสิ่งที่มันโชว์อย่างชัดเจนมากๆ
อืมอืม
คือผู้ป่วยมะเร็งมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สองเนี่ย
อืมอืม
อัตราเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งอ่ะมันก็พุ่งตามกันไป ตรงเนี้ยอยากอยากปรึกษาหรือว่าถามความเห็นจากอาจารย์ว่ามันเป็นเพราะอะไรในเมื่อเทคโนโลยีก็ดีขึ้น
อืมอืม
แต่ทำไมตัวเลขมันมันควรจะลดลงใช่ไหมคะอาจารย์อืม
อ๋อ อ๋อเออ คือจริงๆตัวพวกตัวเลขเนี่ยถ้าจากสถิติก็คือว่า เออบางมะเร็งเนี่ยอัตราตายน้อยลงอย่างเช่นมะเร็งปอดหรือเต้านมอะไรอย่างนี้เนาะอัตราตายน้อยลงแต่ว่าการค้นพบผู้ป่วยใหม่ตามันเพิ่มขึ้น
อ่า
อาจจะเป็นเพราะมีการตรวจคัดกรองและก็อันนี้ก็เป็นธรรมดาตรวจคัดกรองก็จะเจอมะเร็งเร็วขึ้น
ค่ะ
เจอมะเร็งได้จำนวนในประชากรมากขึ้น
ค่ะ
แต่อีกอันหนึ่งก็คือว่าเออที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็คือการค้นพบมะเร็งในคนไข้ที่อายุน้อยลงเรื่อยๆ
อ่าใช่
ซึ่งก็เป็นกลุ่มผู้ป่วยใหม่
เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ซึ่งสาเหตุชัดชัดเจนไม่ค่อยมีแต่ว่าเท่าที่เท่าที่เออมีการศึกษาส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์เนาะเออที่มันเปลี่ยนไปทำให้
อืม
เออเดี๋ยวนี้เราเจอมะเร็งในคนที่อายุน้อยลงเช่นน้อยกว่าสี่สิบหรือน้อยกว่าสี่สิบห้าปีอะไรเงี้ยซึ่งมันจะมี pattern ของการเป็นมะเร็งอ่ะที่แตกต่างจาก มะเร็งในผู้สูงอายุ อย่างเช่นมะเร็งเต้านมในคนอายุน้อยอ่ะมันจะเป็นลักษณะที่โตเร็วดุร้ายเออแต่ถ้าเป็นมะเร็งเต้านมในผู้สูงอายุแก่ๆแบบ
ค่ะ อืม
อาม่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะแบบโตช้ารักษาง่ายอะไรเงี้ยเออ
รักษาง่ายกลับกลายเป็นคน
ใช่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 
มะเร็งที่เกิดในผู้สูงอายุจะรักษาง่ายกว่ามะเร็งที่เกิดในคนที่อายุน้อยนะคะอาจารย์แล้วตอนนี้เห็นเยอะมากๆแล้วสิ่งหนึ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกก็คือว่าอ่ามันมีการตรวจคัดกรองมากขึ้นแหละ
เออ อืม อืม
สองด้วยรูปแบบไลฟ์สไตล์ที่มันเปลี่ยนไปนั่นแหละมันเลยเป็นตัวกระตุ้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ปัจจัยที่ที่เอ่อคนรุ่นใหม่ควรระวังเนาะมันเป็นความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งอันนี้เราอยู่ละแบบสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยใครก็รู้แต่ว่าบางครั้งมันก็คือเลิกไม่ได้แต่อีกอันหนึ่งที่มันมาใหม่เป็นเทรนด์ก็อย่างเช่นน้ำหนักเกินการเผชิญกับสารพิษในยุคปัจจุบันที่มันมากขึ้นอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า หรือการรับประทานอาหารที่มันไม่ใช่อาหารเหมือนสมัยก่อนมันเป็นอาหารที่ไม่ได้ส่งเสริมให้สุขภาพเราแข็งแรงเช่นกลุ่มอาหารแปรรูปที่เราทานมากเกินไป
อ่า ค่ะ แปรรูป อ่าแล้วก็พวกจังฟู้ดอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
อืม อืม
โอ้โห ลองทำ checklist ตัวเองกันดูนะคะว่ามันมีข้อไหนที่อาจารย์หมอมินเนี่ยพูดออกมาแล้วแล้วมันตรงกับเราบ้างแปลได้ว่าเปลี่ยนอย่างทันคือกำลังจะบอกว่าตัวเลขที่พุ่งสูงเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่สร้างความน่ากลัวแต่สิ่งหนึ่งอะที่มักจะไม่ค่อยได้ฟังหรือได้เห็นคือวิธีการป้องกันวิธีการป้องกันใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่า
อ๋อใช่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 
ทำยังไงดีการลดตัวเลขมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
มันต้องทำด้วยตัวเองกันทุกคน
อืมอืม